โอเค
โอ้โห นี่ใช่อีซูซุที่พ่อหมอบอกปะเนี่ย
นั่นน่ะสิน่าจะใช่นะนั่นไง
นั่นไงนั่นไงใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่อีซูซุตั้งเซียฮวดนครปฐมโหโชว์รูมเขาใหญ่จังเลยอะ
ไปงั้นเราเข้าไปดูรถกันเลยไหมเจ๊
ไปไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
มีอะไรให้ผ
ะ
า
มช่วยไหมครับ
ก็ว่าจะดูรถไว้ใช้สักคันหนึ่งอะจ้ะ
อ๋อได้เลยครับ ผมเซลแม็กรับจบนะครับที่ปรึกษาการขายไม่ทราบว่าลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ยังไม่รู้เลยจ้ะก็จะมาดูเนี่ยละจ้า
ไม่ทราบว่าการใช้งานเน้นขนของหรือว่ารถครอบครัวดีครับ
ก็ว่าจะหารถที่ไว้สำหรับพาครอบครัวไปเที่ยวอะจ้ะพอดีว่าครอบครัวพี่เป็นครอบครัวใหญ่อะจ้ะ
งั้นเดี๋ยวเชิญตามผมมาด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรถครับ
สวยมากเลยเนาะ
โหใช่พี่หนูชอบคันนี้อ่ะ
อืมตัวนี้รุ่นอะไรอะจ๊ะ
ครับรุ่นนี้จะเป็น m ิ X นะครับ แต่จริงๆตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ราคา 1,434,000 บาท แต่ผมขออนุญาตแนะนำตัวท็อปนะครับ 1,579,000 เป็นเกรด Ultimate 3.0 4 Wheel ด้วย เหมาะสมมากครับ
อืม
อืม
ก็ไม่แพงเนาะ
ใช่ไหมเหมาะกับเราที่สุด
ครับเดี๋ยวเชิญขึ้นไปนั่งบนรถดูครับ
ได้จ้า
อ่า
อืมสวยมากเลยเนาะ
อืมเราเอาตัวท็อปสุดเลยไหมพี่
ก็ดีนะ
ใช่ไหมเหมาะกับเราด้วยราคาก็ไม่แพงใช่ปะ
ใช่
พี่เราเอาสีอะไรดีอ่ะ
นั่นไงสีแบบนู้นมีไหม
สีเทาๆเหรอโหเหมาะกับคนเทาๆแบบเรามากเลย
น้องแล้วสีนั้นน่ะมีไหมอะ
อ๋อสีกันไอเบิร์กใช่ไหมครับ
อะจ้ะ
ได้เลยครับ มีรถครับ เดี๋ยวผมดูแลให้เลยนะครับ
ได้ งั้นพี่เอาเป็นตัวสีนะตัวท็อปสุดเลยจ้ะ
ได้เลยครับยินดีครับ เดี๋ยวเชิญไปคุยด้านในนะครับ
จ้า
ครับผมเดี๋ยวลูกค้าชมแคตตาล็อกไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาเสิร์ฟ
ได้จ้า
ได้จ้า โอ้โห ย สีนี้ก็สวยอ่ะ
ใช่ สีก็สวยโอ้โหภายในนี่หรูหรามากเลยค่ะ
ทานน้ำก่อนนะครับ
หรูหราหมาเห่ามาก
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับตกลงลูกค้ารับเป็นรุ่นนี้นะครับเกรดท็อปสุดเลยนะครับสีก็เป็นสีเงิน
ใช่จ้ะ
iceberg นะครับสีแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ
อื
ใช่เลย
ม
ครับสวยถูกใจนะครับ
จ้า ถูกใจมากจ้ะ
ไม่ทราบว่าลูกค้าซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ดีครับ
แล้วถ้าจัดไฟแนนซ์ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างอะจ๊ะ
ลูกค้าประกอบอาชีพอะไรครับ
พอดีว่าที่บ้านทำสวนนะจ๊ะ
เอกสารที่ต้องใช้นะครับสำหรับอาชีพเกษตรกรบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละ5ใบ statement ย้อนหลัง6เดือนแล้วก็ทะเบียนเกษตรนะครับ
เราซื้อสดกันเลยดีไหมทุกวันนี้ที่บ้านก็ไม่มีที่จะเก็บเงินอยู่แล้วว่ะ
ได้จ้ะ ทุกวันเนี้ยบ้านเราแทบจะไม่มีทางเดินกันอยู่แล้ว บ้านจะได้โล่งๆ
โอ้โหที่บ้านเก็บเงินไว้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
เปล่าหรอกจ้ะ พอดีว่าที่บ้านหลังเล็กอะจ้ะ
งั้นจองเลยนะครับเดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดของแถมให้เลย
ได้เลยจ้า
ได้เลย
รายละเอียดของแถมตามนี้นะครับลูกค้าลองอ่านดูก่อนนะครับ
แล้วแม่ย่านางเนี่ยไม่แถมเหรอจ๊ะ
สักครู่นะครับ ฮัลโหลดีครับ ทำไงดีครับเจ้านายลูกค้าขอแถมแม่นางครับ โหจริงเหรอครับเจ้านายไม่ได้เลยเหรอครับ โห แย่เลย ขอบคุณครับ อืมทางเราไม่มีแถมจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เดี๋ยววันออกรถเราเชิญพ่อหมอมาเชิญให้ก็ได้เนาะ
ได้จ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราออกรถวันไหนเดี๋ยวก็ให้พ่อหมอมาเชิญให้ก็ได้
ได้เดี๋ยวเราเชิญพ่อหมอมาแล้วกันแล้วเจ๊ต้องจองเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
5,000 บาทครับ
ได้เลยจ้า นี่จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับแล้วลูกค้ารับรถวันไหนดีครับ
ขอเป็นอาทิตย์หน้าเลยก็แล้วกันจ้ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวแม็กจัดการให้นะครับ
จ้างั้นเจ๊ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันวันรับรถนะครับ
จ้า
จ้า